สบายดีมื่อนี้เนาะพบกับซองไข่มุกอีกเส้นเคยมื่อนี้เราจะชวนน้องดาวยิ้มไปเที่ยวประเทศเกาหลีเนาะมาเบิงน้ำกันเลยว่าจะไปใส่เนาะมาติดตามน้ำกันเด้อเพื่อนๆมาฮอตแล้วตอนนี้เนาะ เขาจะมาดื่มอย่างเย็นเย็นอยู่ที่หานกินดื่มแห่งหนึ่งเนาะที่ว่าวไวรุนเกาหลีเนาะแล้วก็คนตาประเทศมักมาเนาะสถานที่นี้สบายดีเพื่อนๆนี่เนาะอ่ะนั่งๆน้องดนยิ้มนั่งๆขึ้นนั่งเลยโอเค ซุกก้อนเดี๋ยวเราจะมากิ่นน้ำกันเด้อมาเลยดื่มน้ำเย็นๆกัอนเฮ้ไปตัแซบแท้เด้อเอ้แมนแมนตัแซบเด้อหานี่มันมีแต่แนวแซบๆเลยเลยพาน้องมาซีมเบิง้งนี่เอ้เอาน้ำแครอทอีกน้ำแครอทนี่ว้าวเป็ตัแดแสบแท้ ได้ิ้มจะเอาตัวไหนไดน้ิมเอาแค่ละบ่อา,อาหารเขาลงมาก่อนโอเคอาลาน้องกินสลดัดงามงเอยกินกพริกอเพลดเพ็ดเผ็ดเๆๆดใครเน่มีแหงว่าดื่มน้ำสักก่อน ยิบมีแหงน้องก็จะยิ้มพื่อกันแทบแทบอีรีน้ำแครอดนี่น้องขอกินน้ำอื่นน้ำแน่ได้ยิ้มขอกินน้ำอื่นน้ำแน่มีแต่อื้ยกินได้ยิ้มขอกินน้ำเนตี้อัมดื่มน้ำมีกันอู้แทบแปบมีความสุขเต้ เข้าใจเย้ยค่้มุกที่พาน้องมาเที่ยวประเทศเกาหลีน้องยังบุท่านเคยเห็นจักเทื่ออืมดยอืมปะแบบนี้เราจะไปเบิ่งอีย่างอีกแบบนี้ว้าวเซเวนตาสีแดงเทเกก่อนอมออย่างนันนี่ว้าวเปลี่ยนสากได้อีกเก่าใจน้อนตัวนี้ ใช่ไปน,นี่ย่ยางเงาะเบิ่งอีกหลายอย่างน,นี่นี่นี่มันมีอย่างยู่ในนี่สันหนึ่งซันสองมีสองซันเนาะลองแปิดลองบิ่งลองเปิดเบิ่งแฉะบ้าบุาบยคักปันไดเดิกบุยคักปันไดอยู่นี่แล้วก็บุยขกาดูมันมีอย่างนี้นี่ ที่หนึ่งนี่ขึ้นไปชั้นซองขึ้นเย่ฮะชั้นซองเก่าแล้วไฮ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 สบายดีเด้อลองสุดใหม่ก่อนตัวมว้าวสีเขียวสีเขียวงามบ่เบิงบ้งเบิงบ้งเบิ้งให้น้องก่อนมันมีแต่สุดพุด่งง่ายที่นีน่เบิงบ้งเบิง้งใส่น้องได้บ่ว้าวใส่โบได้ซ้ำใส่โบได้ซ้ำตั้มโบได้นี่บโบได้ซ้ำเดินน้องเด้อ นี่แต่เลยสิเปลี่ยนแบบไหนก่อนนี่เห็นแล้วสไตล์นี้แสวบงานบ่งานบ่ว้างานอีลีน้องก็อยากได้แว่นตาแสวบงานบ่งานบ่เลยเลยงานสวยงามดิไปอาจะไปเลาะเบิ่งก่อนมันมีอย่างอีโอ้เอ้ยสิเปลี่ยนแว่นตาสีดำกันแสวบเอาสีแดงเอากันแดงโอเค ว้าวงามคือกันเลยไปบัน,นี้สองเอานอ้องเฮาไปเลาะบ้างอีกหลายๆล,ลายอย่างเนาะไปอย่งนี้นโลสันติดตัวนี่บีบองเกาลิ้นแล้วเว้ยเอาไว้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 เขาสียหายเดี๋ยวสิพาน,นอ้องไปเลาะอีกหลายสถานที่เด้อ มื่อนี้ไา้พาน้องมาเลาะสปิงยูนิคอนมาดื่มอย่างเย็นเย็นเหละเท่น่าเขาจะไปเบิ่งหลายบ่อนอยู่ประเทศเกาหลีมันมีหลายอาหาที่น่าสนใจไปเดียว,เ,วเ,เ,เดียวเขาเลาะเลาะทัวๆ์เทนี้ก็ให้เพื่อนเด้อขามาเที่ยวเกาหลีเมื่อนี้ม่วนลายมากันน้องสาวพวกเจ้าว้าวเซ้ยไฮ้เซ้ยไฮอันนี้ฮะใบลุนเกาหลีมีแต่คนแต่งตัวแบบ ทันสมัยไปเลยเนาะสำหรับมื้อนี้กับซีอจบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่ในหารอื่นอีกในที่